เออหนาทั้งบ้านที่ติดกับหลานป้านะแล้วของพื้นแล้วเขี้ยวงามดีจังเขานะก็ถ้าผู้ใดแวะไปผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้าไปเบิ่งก็ได้บ่าวเนี่ยประจำมาผ่านอยู่ทุกมือแล้วรถเข้าไปเบิ่งก็ได้เด้อบ่าวเด้อแฟนก็ยังบอกให้พี่มาดู บอกว่าโอ้โหดีมากเลย บอกว่ามันเหมือนมันพุ่งไวอ่ะ
เออ
แฟนก็เลยไปหว่านอีกแปลงเมื่อวานอ่ะ คือเอาเลสไปลองพื้นอีกเมื่อวาน
เอาเลสลองพื้นดิติดใจดูแปลงนี้
ใช่ นาอีกแปลงอยู่โน่นหมู่เจ็ดชาติการ
โอ้อันคือใช้ทั่วเลยทีนี้
ใช่ ใช่ทั่วใช่
อ๋อยืนยันดีจริง แจ๋วเลย นี่ครับ พี่น้องครับปกตินาปีกคหกอ่ายี่สิบห้าถึงสามสิบวัน จะไม่สูงขนาดนี้ และจะไม่ใหญ่ปกติจะเราจะต้องซ่อมเยอะนะพี่นะ
ใช่
แต่ปีนี้ไม่ซ่อมแล้ว
ไม่ไม่ได้ซ่อมใช่
ไม่ต้องซ่อมเลย อ่า แล้วก็ยี่สิบกว่าวันคืบกว่า
ใช่
อ่า โอ้โหจะประคุณลุนช่อง เขียวปึ๊ดเลยครับ อันนี้เขียวธรรมชาติเขียวใบใส
ใช่
แล้วแปลกนะ อ่า ปกติแมลงต้องเล่นแล้ว
อือฮึ
ใบอ่อนๆ อันนี้
เห็นอีกแปลงอ่ะ ตรงที่อยู่ข้างล่าง ข้างล่างอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ ที่เห็นต้นมะพร้าวอ่ะเขาใบเขาเริ่มด่างแล้วนะ
ของใครอ่ะ
ของญาติกันนี่แหละ
อ๋อมาใช้ใช้อันนี้ไหม
ไม่เขาไม่ได้รองพื้น
อ๋อเขาไม่ได้ใช้อันนี้
อ่า
อ๋อ
ใบเริ่มด่างแล้วนะพี่ก็ยังว่ามองดูเมื่อวาน เอ๊ะใบมันทำไมเริ่มขาว
อ๋อ โดนเขาแล้ว
อ่าเพลี้ยน่าจะลง
อ่า แต่ของเราใบมันตั้งไง
ใช่
ของเราใบมันตั้ง แล้วแดดอย่างนี้หมดสิทธิ์กิน
เพราะว่าพี่จะไม่ค่อยได้มาดู แต่เมื่อวานอะแฟนบอกว่าโอ้โหให้ไปดู พี่ก็เลยมาดู ดูตอนเช้าอะก็เลยไปคุยกับพี่ฟั่นบอกว่าเนี่ย คือผสมรองพื้นตัวเนี้ย ไอเอาเอาเลสกับไอเนี้ย มารองพื้น อะไรนะใบใบโยเออใช่
มือใบหยก อ่า
กระสอบขาวอะ
เอากระสอบ เอากระสอบเขียว บวกกับกระสอบแดง
อ่าใช่ใช่
แล้วก็รองพื้น อ่า
นี่แหละ หมดไปกระสอบกว่าเนี่ย แล้วก็จะมีข้างล่างอีกเนี่ย เออล้อฉีดกิ่งทอง แล้วแปลงนะปีนี้มันจะไม่ค่อยมีหญ้านะ เห็นไหม ปีที่แล้วพี่ทั้งฉีดยาคุม ทั้งฉีดยาฆ่าหญ้า
ปีที่แล้ว
เออเพียบเลยหญ้าเต็ม
แต่ปีนี้ไม่ได้ฉีด
ยังเลยยาคุมก็ไม่ได้ฉีด ยาคุมเม็ดก็ยังไม่ได้หว่านเนี่ย
อ๋อดังนั้นแสดงอ๋อข้าวมันขึ้นแน่นกว่า
ใช่
มันคุมก็แต่พุ่งเร็วมากเนาะ
พุ่งเร็วเนี่ยพี่ก็ว่าพุ่งเร็ว
โอ้ยหนาปึ๊ดเลยตรงนี้โหพี่
พุ่งไวมาก
สักสองเดือนนะพี่มองไม่เห็นร่องแล้ว
ใช่
แน่นหมด โอ้ยอย่างนี้ อย่างนี้ประทับใจนะ เราต้นทุนเรา drop ลงแล้ว อย่างน้อย
ใช่
ไม่ต้องไปฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงแล้ว ยิ่งแปลงนี้ยิ่งหนายิ่งใหญ่เนี่ย
ใช่ กลัวอย่างเดียวน้ำท่วม
เออกลัวเออใช่
กลัวน้ำท่วม
ภัยธรรมชาติเนี่ยสำคัญ
ใช่
เออ โอ้โห เป็นตาอ่อนสอนพี่น้องเอ้ย